วางได้ผู้เฒ่า คิดฮอดผู้บ่าวบ่ เอาครับบัวบาน เพราะว่า ไปขึ้นบักดาวกับพ่อใดพ่อใหญ่เสียบ่ให้ขึ้น อู้ สร้างข่อยตกมัน คิดฮอดเอื้อยอีหลีแทงเขา แทงเขาลูกแทงเขาอีก แทงเขา เหยียบหางกัน แทงเขา ไปแล้วเสือไปแล้วไปแล้ว บัวบาน วิ่งสปีดเทอร์โบ โอ้ หาขี่บัวบานเล่น เอฟซี
เจเอมมี่นะครับผม
ปล่อยบัวบาน โอ้
ไป
พูดเดี๋ยว เย้
อ่า
เออเออ
ตัวละ
เออไปเลยกันแหละแล้วแล้วแหละ ไปท้ายให้ บัวบานด้วยมาหอนเฮียนแล้ว ก็ซื้อหอนเฮียนกับทักทายยายเอมมี่กัน วางได้ผู้เฒ่า คิดฮอดผู้บ่าวบ่ เอาครับบัวบาน บานเดินไปแล้วครับ ยังยาย ฮะ ยายอยู่บ้านไหน อ่า แป๊บนึงเด้อเดี๋ยวผมอันนี้ เดี๋ยวผมแบ่งให้ เฮ้ย ว้ายคิดฮอดชื่นใจ มันนี่ปล่อยออกมาว่ะ ได้เห็นโลกกว้าง ย่างเล่นครับ ได้ยินข่าวว่าบ่ให้จับที่ชื่น แม่น หยอกพ่อใหญ่เสือกับพ่อใหญ่เจียว เพราะว่า ไปขึ้นบักดาวกับพ่อใดพ่อใหญ่เสือบ่ให้ขึ้น เอาทายไล่ตะแคงไล่ตะแคง ขอไล่ตะแคงนะ เหลือไล่ตะแคงอะไรไล่ตะแคง เออเหลือไล่ตะแคงไอ้เหยียบหางกันได้ลูกเอ้ย อืม เจ๋ว่ะ อู้ตกมัน พี่น้อง สร้างคอยตกมัน อู้ สร้างคอยตกมัน ให้กับตกมันด้วยกันนี่แทงเขาเงี้ย โอ้โห ท่าอะไรลูก อยากเล่นกับเอื้อย เฮ้ย คิดหาดเอื้อยอีหลีแทงเขาเงี้ย <laughs> ใช่ แทงเขาลูกแทงเขาอีก แทงเขาเฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลยแทงเขาเหรอสุดยอดเลย เออ เอื้อยเนี่ยก็มักให้ มักให้น้องเล่นน้ำนะ โอ้เหยียบหางกันแล้วนั่น เหยียบหางกัน แทงเขา หมางงหมางง มึงบ่เคยเห็นทีหมาบ่เคยเห็นทีแทงเขา เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห เล่นกันครับเล่นกันพี่น้อง จีว่ามึงมามึงมาหนีลูกมาหนี เฮ้ย เล่นกันมาให้แทงกัน ชินว่ามันแทงเขาหอยอะพอมันแทงเขาหอย แทงแห้งมาชินว่ามันแทงสุดแรงเลย นี่นะครับ บัว บัวจะขึ้นแล้วโอ้โหแทงเขาเนี่ยบัว อุ้ยเขาไม่เอาอย่างวะ เฮ้ยมีแห้งไร เบิ่ง อันนี้ก็ตกมันพี่น้อง นี่ก็ตกมัน อันนั้นก็เล่นกันแห้งโหด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเล่นกันแห้งเฮ้ย เออแทงเขาแทงเขากันพี่น้อง แทงเขาแล้วก็แทงเขาจับแทงเขาแล้วก็แทงเขา อยู่ซื่อแน่ฉี่น้องอยู่ซื่ออู้ ประวันโจมตีเข้าไปที่กลางท้องครับ โอ้โห นี่โอ้โห ดูครับเล่นกับใครไม่ต้องเล่นกับพี่ตัวเอง อืม เฮ้ย เล่นกันค่อยๆอย่าเล่นกันแหง ฝึกฝึก ฝึกเป็นพ่อพันธุ์นะโอ้โห อย่าบัว เอ็งอย่ารุนแรง ใกล้บอ ช้างเขาเล่นกันนะแต่มันเราก็ต้องอยู่ในความดูแลของเรา เล่นกันเป็นลงเป็นรอยอ่ะ อ๋อมาไปหาเจเลยวะ เออ เจตกมันครับพี่น้อง เจตกมัน อี ตกมันตกมัน มา มาเลยมามา
เปิดประตูอ่ะ บัวบาน ไปแล้วเสือไปแล้วไปแล้ว บนบัวบานแล้วไปปุ่นเหรอ ดูบัวบานเสร็จมาดูชื่นใจต่อ ดูดูดู วิ่งมาหากันละวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
มา มา เฮ้ย ก็ วันนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ